ราชบุรี จังหวัดที่มีที่เที่ยวมากมาย โดยเฉพาะอำเภอสวนผึ้ง เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ผู้คนนิยมมากัน เนื่องจากอากาศที่นี่ดีตลอดทั้งปี และอย่างยิ่งในช่วงปลายปีแบบนี้ ที่อากาศจะเริ่มเย็นลง จึงไม่แปลกเลยที่จะเป็นสถานที่ที่ผู้คนนิยมมาพักผ่อนกัน คลิปนี้ผมจะพาไปลานกางเต็นท์ที่มีชื่อว่าภูกระโจมทองสวนผึ้ง และก่อนหน้านั้นจะพาไปพบกับหนึ่งคาเฟ่ที่ใครมาสวนผึ้งแนะนำว่าควรจะมาแวะที่นี่ครับ เป็นคาเฟ่ที่เป็นเสมือนทั้งฟาร์ม และก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก กับคลิปนี้ครับที่มีชื่อว่าภูกระโจมทองสวนผึ้ง วันที่ถ่ายคลิปนี้อยู่เป็นวันสิ้นปีนะครับ โดยผมมีแผนว่าจะไปพักผ่อนที่สวนผึ้ง และระหว่างทางก็อยากจะแวะคาเฟ่สักที่หนึ่ง โดย search ตามโซเชียลต่างๆนะครับ ก็ไปสะดุดอยู่ที่คาเฟ่หนึ่ง คาเฟ่นี้มีชื่อว่า CORO FIELD คาเฟ่จะมีลักษณะเป็นฟาร์มสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสวนผึ้ง ใครที่อยากจะไปสวนผึ้งไปพักผ่อนนะครับ จะต้องผ่านคาเฟ่นี้อย่างแน่นอน เดินทางออกจากตัวเมืองราชบุรีประมาณ 40 นาทีก็ถึงครับ เข้ามาภายในร้านจะมีหลายโซนมากนะครับ โดยที่โซนนี้จะเป็นโซนของคาเฟ่ แล้วก็จะมีจำหน่ายพวกของฝากนะครับ แล้วก็เมลอนต่างๆ ของขึ้นชื่อก็จะเป็นโทบิเมลอนนะครับ จะเป็นเมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่น ที่ทางคาเฟ่เนี่ยได้นำมาพัฒนาแล้วก็ปลูกในฟาร์มเองนะครับ วันที่ผมมาคนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เราก็สามารถสั่งเมนูไว้ก่อน แล้วก็ออกไปเดินเล่นชมฟาร์มข้างนอกได้ครับ เดินถัดมาจากคาเฟ่เราก็จะพบกับโซนสวนนะครับ โดยตรงนี้จะมีแปลงดอกไม้แล้วก็แปลงผักต่างๆ เราสามารถเดินเข้ามาถ่ายรูปเล่นบริเวณแปลงผักตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าก็ระวังอย่าให้ผักเขาเสียหายนะครับ อันนี้เป็นต้นกรีนโอ๊กนะครับ ปลูกออกมาได้น่ากินมากเลยครับ ขยับจากแปลงผักนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซนดอกไม้ ตรงนี้จะเป็นต้น Forget Me Not นะครับ ในแปลงวันนี้ก็จะมี2สีด้วยกัน ก็จะมีสีม่วงแล้วก็สีชมพูครับ พื้นที่ในคาเฟ่กว้างมากครับ จะมีสถานที่ให้เราสามารถมานั่งเล่น หรือมานั่งชิลๆได้เลย เดินเล่นเสร็จผมก็กลับไปเอาเมนูที่สั่งนะครับ ก็สั่งเป็นเมนู signature ของที่นี่มา ก็จะเป็นโทบิเมลอนปั่นนะครับ นอกจากเมนูผลไม้ปั่นก็จะมีกาแฟชาต่างๆนะครับ มีหมดเลย รวมถึงมีอาหารด้วยนะครับ สามารถสั่งแล้วก็นั่งทานที่นี่ได้เลย เป็นเหมือนร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ไปในตัวนะครับ แล้วก็มีสถานที่ให้เรานั่ง ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่นั่งเลยครับที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นไอติมนะครับ ซึ่งไอติมก็จะทำมาจากเมลอนทั้งหมดครับ ตรงนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะครับ ที่เราสามารถสั่งเครื่องดื่มแล้วก็มานั่งเล่นแถวนี้ได้เลย จะเป็นสถานที่ชิลๆเหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ในสวนสาธารณะเลยครับ ออกจากคาเฟ่ผมมุ่งหน้าไปต่อที่เขากระโจม วันนี้จะไปพักที่ลานกางเต็นท์ที่มีชื่อว่าภูกระโจมทองสวนผึ้งครับ สวนผึ้งเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นอำเภอที่มีเขตติดต่อกับประเทศพม่า แต่ว่าเดิมเนี่ยสวนผึ้งเคยเป็นตำบลมาก่อนนะครับ ชื่อว่าตำบลสวนผึ้ง แล้วก็อยู่ในอำเภอจอมบึง สุดท้ายก็แยกตัวออกมาจากอำเภอจอมบึงนะครับ มาเป็นอำเภอสวนผึ้งเมื่อปี 2517 ครับ ซึ่งปัจจุบันอำเภอสวนผึ้งก็ได้กลายมาเป็นอำเภอที่มีศูนย์กลางการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีไปแล้วครับ จะเห็นได้จากว่าอำเภอสวนผึ้งจะมีรีสอร์ทและก็สถานที่พักมากมายเลย รวมถึงมีแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆ มาเปิดจำนวนมากเลยครับ เพราะว่าอำเภอสวนผึ้งเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เดินทางประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ และอากาศที่นี่ก็ดีตลอดทั้งปีเลยครับ ซึ่งในหน้าหนาวแบบนี้นะครับ ก็อากาศไม่ได้ต่างจากภาคเหนือเลยครับ พูดไปซะยืดยาวนะครับ แป๊บเดียวเราก็ขับมาถึงบริเวณจุดกางเต็นท์แล้วครับ ที่นี่ก็คือภูกระโจมทองสวนผึ้งครับ ลืมบอกไปทางที่มาค่อนข้างดีนะครับ จะมาที่นี่ไม่ว่าจะรถเล็กหรือรถใหญ่เราก็สามารถมาได้หมดครับ ก็ตรงนี้บริเวณจุดที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ที่จะเป็นลานกางเต็นท์จะเป็นเนินชันนิดนึง แต่ก็สามารถขึ้นไปได้แน่นอนครับทุกคัน เราสามารถนำรถขึ้นมาจอดบริเวณลานกางเต็นท์ด้านบนได้เลยนะครับ ที่นี่จะเป็นลานกางเต็นท์ที่เราสามารถนำรถเข้ามาจอด แล้วก็กางเต็นท์บริเวณตรงนั้นได้เลย ถึงเลยครับ ไม่ต้องเดินให้เมื่อยครับ สำหรับใครที่จะมาแนะนำว่าถ้ามีเวลาช่วงวันธรรมดา หรือช่วงที่ไม่ได้เป็นงานเทศกาลนะครับ ที่นี่คนจะไม่เยอะมาก และจะสามารถเลือกพื้นที่ในการกางเต็นท์ได้ตามใจชอบเลย อยากได้มุมไหนสามารถเลือกได้เลยครับ แต่วันที่ผมมาวันนี้เป็นวันเทศกาลพอดีนะครับ วันสิ้นปี เลยทำให้มีคนมากางเต็นท์กันเยอะมากเลยครับ แต่ก็ยังดีที่สามารถจองได้ทัน ในลานกางเต็นท์ก็จะมีปลั๊กไฟอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ใครที่อยากจะใช้ไฟก็นำสายปลั๊กมาพ่วงได้เลยครับ แต่ก็แนะนำว่าควรจะเป็นสายไฟที่มีความยาวสักหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีอยู่ประจำทุกจุด สำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีแยกชายหญิงนะครับ ก็ในลานก็จะมีห้องน้ำอยู่จุดเดียวนะครับ สำหรับมื้อเย็นใครที่ต้องการทานเป็นหมูกระทะกับเพื่อนๆ ก็แจ้งทางร้านได้เลยครับ เขาก็จะมาเสิร์ฟให้ถึงที่เต็นท์เลย ก็ราคาชุดก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลย ประมาณ 399 และก็จะมี 599 บาทครับ หรือใครที่เตรียมของมาทำอาหารกินเองง่ายๆ ก็แบบผมก็สามารถทำได้เลยครับ เนื่องจากเป็นวันสิ้นปีวันนี้ก็เลยมีกิจกรรมเป็นดนตรีโฟล์กซองนะครับ ผมว่าไฮไลท์ของที่นี่ก็คือบรรยากาศในตอนเช้าที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนี่แหละครับ จะเป็นจุดที่เราสามารถถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอออกมาได้สวยมากๆ เราจะมองเห็นเป็นวิวภูเขานะครับ จะเป็นภูเขาหลายๆลูกทับซ้อนสลับกันไป แล้วก็จะมีหมอกแซมอยู่บริเวณตรงนั้นครับ และในจุดที่เรามองเห็นเป็นภูเขาสลับทับซ้อนกัน ก็จะมีพระอาทิตย์กำลังค่อยๆขึ้น ก็จะมีแสงสีส้มของพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาสวยแบบนี้เลยครับ อย่าลืมตื่นขึ้นมาชมบรรยากาศในยามเช้าแบบนี้นะครับ ให้ความรู้สึกดีจริงๆ สวยมากๆครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่ทุกคนที่มาจะสามารถกางเต็นท์แล้วก็หันออกไปเห็นวิวของภูเขาทุกด้านเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะมองไม่เห็นวิวเลย เพราะทุกที่จะเห็นวิวภูเขาหมด แต่ว่าจะเห็นตำแหน่งที่แตกต่างกันไปครับ พอสายๆพระอาทิตย์เริ่มขึ้นมา อากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นนะครับ ก็จะเริ่มเก็บแล้วก็เริ่มกลับกันแล้วครับ สำหรับผมที่นี่ถือว่าเป็นลานกางเต็นท์ที่ดีเลย อากาศดีวิวดี แต่ถ้าเรามาวันธรรมดาหรือว่าไม่ใช่ช่วงเทศกาล ผมว่าน่าจะได้วิวแล้วก็จุดถ่ายรูปที่เยอะมากกว่านี้ครับ ใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ สามารถติดต่อไปที่เพจภูกระโจมทองสวนผึ้งได้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบว่าวิวแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องไปไกลถึงภาคเหนือก็ได้ เพราะที่นี่คือ สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี